นะก่อนที่จะรับพรนะ ก็เพื่อเป็นการเพิ่มเติมบุญกุศล ให้แก่เจ้าภาพคือโยมเปียกเนี่ยกับ แม่บ้านคือนกนะ มันได้ ทำมาหากินนะประกอบอาชีพการงานทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง พออยู่พอกิน เลย คิดฮอด คิดฮอด อืม พ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง คิดฮอดพระเจ้าพระสงฆ์ เออ ได้มาให้ เราญาติพี่น้องก็นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มา ก็เป็นการเพิ่มเติมเสริมบารมี ให้แก่ สถานที่ให้แก่ตัวเองนั่นแหละ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายเพิ่นได้ ดำเนินมาก่อนนะมีพระพุทธเจ้าเป็นเป็นตัวอย่าง แล้วก็พระอริยสาวกทั้งหลายเป็นแบบอย่างที่ทำตามๆกันมา ซึ่งเฮาเป็นฆราวาส แต่พอเห็นพอทำได้คือเมื่อเฮา ทำมาหากินเรียกว่าประกอบอาชีพการงาน พออยู่พอกินแล้วก็เรียกว่าผู้ที่มีความฉลาด มีความฉลาดในการหาได้มาแล้วก็มีความฉลาดในการใส่ บางคนมีความฉลาดในการหาแต่ว่า ขาดความฉลาดในการใส่ คือใส่บ่เป็น ใส่บ่เป็นก็มีได้ ใส่บ่เป็นสินำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนความบ่สำบายใจ ให้แก่ตัวเองและก็ ครอบครัวทั้งหลาย คือใส่ไปในทางอบายมุขหลายเกินไป แต่ผู้ที่มีสติมีปัญญาเมื่อเขาแสวงหาทรัพย์ได้มาโดยทางที่ชอบแล้วเพิ่นว่าเป็นคนฉลาดในการใส่ ฉลาดในการใส่จังใดคนโบราณเพิ่นบอกไว้สั้นๆอาตมาฟังก็ประทับใจเพิ่นบอกไว้จังใดเพิ่นว่า เมื่อเอาหาทรัพย์สมบัติได้มาแล้วส่วนที่หนึ่งนี่ ส่วนที่หนึ่งนี่เอาถิ่มเพิ่นว่า เอาถิ่มลงเหวว่าซั่น ส่วนที่หนึ่งถิ่มลงเหว เมื่อหาได้มาแล้ว ส่วนที่สองถิ่มคือกัน ถิ่มใส่ปากงูเห่างูสา ส่วนที่สอง ส่วนที่สามฝังไว้ นี่เป็นปริศนาเป็นคำปริศนาของคนโบราณ แต่ว่ามันก็เข้ากันกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือกัน หรือว่าเข้ากันกับ เรียกว่าผู้หูทั้งหลายที่เพิ่นประพฤติปฏิบัติมา ส่วนที่หนึ่งนี่ภาษาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าทิ่มลงเหวนี่คือคนโบราณเขามา พูดกันมาเป็นปริศนา อีหยังคือเหว อีหยังคือเหวเหวนี่มันลึกเลยนะเป็นหลุมลึกเขาเรียกว่าเหวตามภูเขา เพิ่นเปรียบเสมือนปากของเฮานะปากของเฮานี่เปรียบมันเหว อ่าได้มาต้องถิ่มลงไป อ่าถิ่มลงไปคือให้เจ้าของนั่นล่ะถิ่มลงไปในปากเฮานี่หามา อ่าคือกินนะว่าง่ายปากมันบ่เต็มง่ายเด้ถิ่มลงไปจนกว่าจะหมดลมหายใจถิ่มซุมื้อซุมื้อนะ อันเป็นโยมเฮาก็หลายเทื่ออยู่ได้หลักๆก็สามเทื่อยามมื้อเช้ายามเที่ยงยามแลงนะ ถิ่มลงไปในเหวตัวนี้นะ ถิ่มลงไปเปรียบเสมือนเหวปากของคนเฮา แต่ว่าภาษาพระเจ้าเพิ่นว่า คล้ายๆกันมันเป็นหลักคล้ายๆกัน เมื่อเอาหาทรัพย์มาได้ส่วนที่หนึ่งคือเลี้ยงเจ้าของ อ่าได้หน่อยได้หลายก็เลี้ยงเจ้าของดูแลเจ้าของด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหาร เครื่องนุ่งห่มทั้งหลายที่อยู่ที่อาศัยทั้งหลายนี่ขาดบ่ได้เด้ต้องให้เจ้าของเด้รักษาเจ้าของบำรุงเจ้าของซะก่อนส่วนที่หนึ่งนี่จะลืม บางคนนี่โอ้ยเงินลังเทื่อมีแต่หาหาหาแต่ว่าบ่ใส่ หามาเก็บไว้หามาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อยู่ทุกๆอย่างยากกินทุกๆอย่างยาก อ่าย่านแต่มันเบิดย่านแต่มันบ่เหลือบ่บ่พอนะ หานี่เก่งคักแต่ว่าบ่ใส่ คนประเภทนี้ก็มีอยู่เลย บ่ค่อยใส่ปานใดกินก็กินทุกๆอ่า กินบ่สมกับฐานะที่มีอยู่ที่หามาได้ เสื้อผ้าหน้าแพรกันบ่ค่อยใส่ของดีปานใดตั้งแต่บ่นุ่งหดเสื้อสำใดนังคน <laughs> เออ เครื่องอยู่เครื่องอาศัยทั้งหลายนี่อยู่แบบคนทุกข์ว่าซะ บ่สมฐานะบ่สมฐานะ บ่สมฐานะเพิ่นว่าอยู่แบบบ่สมฐานะนี่ก็บ่ถือปานใดเพราะนั้นพระเจ้าเพิ่นว่าเมื่อเอาหามาได้อย่าลืมอย่าลืมส่วนที่หนึ่งคือเลี้ยงเจ้าของซะก่อน ให้เจ้าของได้อยู่พอสมควรนะอยู่ดีกินดีตามฐานะของเฮาคือถิ่มลงเหวหรือว่าเลี้ยงเจ้าของ นี่ส่วนที่หนึ่งอย่าลืมเพิ่นว่า ตัวนี้พอออกเฮาหรือว่าพอออกเปียกนี่ก็สิบ่ลืมดอกเนาะ <laughs> บ่ลืมเจ้าของดอกเบิ่งเบิ่งสภาพดูดีอยู่ไหมนะบ่จ่อยบ่ผอมเกินไปแล้วก็ พอสมควรนั่นล่ะ เพิ่นว่านี่ส่วนที่หนึ่งคนฉลาดเขาเลี้ยงเจ้าของเพิ่นว่า มาในส่วนที่สองมาในส่วนที่สองภาษาโบราณว่าทิ่มใส่ปากงูเห่างูสาผู้ใดคืองูเห่างูสา งูเห่ามันเป็นงูมีพิษเด้ งูสาก็มีพิษคือกัน มันเปรียบเปรียบบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงเฮาคือไปคือลูกเฮา ลูกเฮาเนี่ยเป็นคล้ายๆงูเด้ คล้ายกับงูงูมีพิษเด้คันบ่ให้มันโอ้ยมันจิกมันตอดเฮามันไห้มันงอแงมันสารพัดนะ อ่าเขาเรียกว่ามันเอาเอาใจมันเอาแต่ใจมันให้หรือว่าหาเรื่องหาเล่าว่าได้อยู่สงบแล้วซ้ำว่ามันตอดเฮาจิกเฮาคนว่า ภาษาโบราณว่าทิ่มใส่ปากงูเห่างูสาคือเลี้ยง ภาษาพุทธเจ้าว่าเลี้ยงไป อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเขานี่แหละตัวสำคัญหลายก็แบ่งให้เขาพอสมควร <coughs> เขาอยากได้หยังอยากกินหยังสิ่งหยัง สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์นี่ก็ให้ไปพอสมควรเพื่อป้องกันอันตรายเพื่อป้องกันความเดือดร้อน ที่จะเกิดขึ้นกับเฮานะเลี้ยงลูกเฮาเลี้ยงเมียเฮาคือกัน เมียก็แม่นเด้อ่านี่ก็งูตัวนึงเด้แต่ผัวคือกัน อันกันบ่ให้เพิ่นนี่โอ้ยเป็นพิษเป็นภัยเด้อยู่เป็นสุขเด้อ่าลองบางทีละเพิ่นว่า เพราะนั้นนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายเพิ่นว่าทิ่มสิปากของเฮางูสาคือเลี้ยงลูกเฮาเลี้ยงเมียเฮานี่ล่ะ เลี้ยงผัวเฮาทั้งเทื่อก็ได้ทั้งเทื่อก็เมียเป็นใหญ่ได้ทั้งเทื่อก็ได้ผัวมีหน้าที่หาเมีย มีหน้าที่เก็บที่ใส่หยังแต่ละอย่างต้องไปผ่านไปเบิกนำเพิ่นซะก่อนเมียบางคนว่าส่วนมากเลย เอ่อพ่อนี่หาเก่งคักนะหามาได้ทั้งเทื่อผู้เก็บคือผู้เป็นภรรยาเก็บไว้ ที่ใส่หยังต้องไปไปเบิกนำเพิ่นนะนี่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ดอกแต่ว่า ต้องเลี้ยงกันนั่นล่ะกันผู้เป็นเมียเก็บก็เลี้ยงสามีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันเป็นสามีเก็บก็เลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือกันเพิ่นว่าทิ่มใส่ปากงูเห่างูสาหรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยง คนที่เฮาเกี่ยวข้องนะให้พอสมควรให้มีความเป็นอยู่พอสมควรบ่ลำบากเกินไป นี่ส่วนที่ที่สองเพิ่นว่า เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มาส่วนที่สามก็เลี้ยงไผเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ก็จังซี่ล่ะ มีโอกาสก็มีไผแน่เป็นพี่เป็นน้องผู้สำคัญเฮากับพ่อเฮาแม่เฮานี่ล่ะ พ่อเฒ่าเฮาแม่เฒ่าเฮาพ่อปู่เฮาแม่ย่าเฮา นี่เป็นบุคคลที่มีบุญคุณต่อเฮานะเพิ่นได้เลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่ลืมเพิ่นบ่ได้เด้ เออแม่นเพิ่นสิมีอยู่มีกินอยู่ก็ซัง มันก็ตามแต่ว่าเป็นหน้าที่ของเฮาต้องตอบแทนตามกาลตามโอกาสที่เหมาะสม เป็นการให้กำลังใจกันเป็นการทดแทนบุญคุณที่เพิ่นได้ให้เฮามาเกิด ว่าให้เฮามาเกิดซะทั้งเทื่อเพิ่นก็อ่าการเป็นเว้าเรื่องรายละเอียดบางเทื่อมันอาจจะบ่บ่เป็นสันผู้คนก็ตามนะ แต่ว่าจังได๋เพิ่นก็ให้เฮามาเกิดแล้วมีคุณต่อเฮาให้เฮามาเกิดนำเพราะจังว่าส่วนนี้ต้องแบ่งให้แก่พ่อแก่แม่นำแก่ปู่แก่ย่าแก่ตาแก่ยายเฮา นี่เป็นการฉลาดในการใส่ทรัพย์ส่วนส่วนหนึ่งเพิ่นว่า เรื่องส่วนต่อไปก็เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกบาดนี่แล้วก็จังซี่แล้ว เมื่อเฮาหาทรัพย์มาแล้ว บางครั้งบางคราวเราต้องมีการเกี่ยวข้องกันมีการอาศัยกันนั่นคือการค้าการขายหรือว่าการประกอบอาชีพต่างๆนี่มีการเกี่ยวข้องกันเด้ ได้ซอยเหลือกันนะบางเทื่อก็ได้อาศัยหมู่เป็นผู้ซอยในบางช่วงบางการ เฮาก็มีการตอบแทนเลี้ยงกันบ้างนะเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกคนว่า นี่อันหนึ่ง อันต่อมาก็เลี้ยงไผบ้าน เลี้ยงคนที่เฮาเกี่ยวข้องคนที่เฮาได้อาศัยบางเทื่อก็มี ผู้ทำงานแทนเฮานะผู้ทำงานแทนเฮาหรือว่าผู้ทำงานซอยเฮาภาษานั้นก็คือคนคนที่มาทำงานกับเฮา อ่าเขียนว่าทำมาค้าขายบางเทื่อมันกิจการมันขยายออกไปคือร้านเฮานี่ อ่าร้านเนี่ยก็ร้านอาลีบ่ อาลีรัตบ่ ฮะ อริยะ เอออริยะนี่นะ มันธรรมดาเลยหักแห้งได้นี่ พ่อก็เมสั่งมาแต่ว่าให้ซื้อลูก <laughs> เอาเอาซื้อลูกมาเป็นซื้อหลานนะแสดงว่าหักลูกไปต่อไปเป็นของลูกแล้ว <laughs> นี่หลานอริยะนะค้าขายพวกผ้าพวกยังนี่นะ นี่เพิ่นว่าเอ่อบางเทื่อเขาก็มีมีคนงานเพิ่นว่ามีคนงาน คนที่ทำงานซอยเฮาคนที่ทำงานอ่า แทนเฮานะตัวนี้ก็ต้องเลี้ยงเขาตามโอกาสตามฐานะคือกัน เพื่อหยังเพื่อให้กำลังใจกันเพื่อให้การอยู่ร่วมกันมีความสุขคนว่านี่ ส่วนหนึ่งแบ่งให้แก่จุดนั้นนำคนว่า หรือว่าส่วนต่อไปก็เลี้ยงไปเลี้ยง เลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์เลี้ยงผู้มีศีลทั้งหลายนะแต่ว่าตัวนี้ก็เลี้ยงได้หลาย เลี้ยงรู้ว่าอะไรได้กันเลี้ยงได้หลายเลี้ยงประจำวันคือใส่บาตรนี่แหละ อาจารย์ว่าถามอาจารย์เพิ่นผู้เป็นเจ้าถิ่นเพิ่นอยู่นี่เป็นจังได๋เพิ่นไปวัดนี่บ่ตั้ง <laughs> ไปวัดไปว่าบ่ไปปานใดว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นใส่บาตรประจำอยู่เออก็เพิ่นวน วนสะดวกเด้ ไปบางการบางช่วงบางเวลาเห็นว่ามีการมีงานก็ไปแล้ว แต่ว่าวันธรรมดาเฮาก็เอาอยู่บ้านเฮานะมีพระเจ้าพระสงฆ์มีครูบาอาจารย์มาผ่านหน้าบ้าน หรือว่ามาใกล้บ้านเฮาก็ใส่บาตรจังซี่นะเป็นการเลี้ยงนี่นี่เลี้ยงประจำวันเลย นี่เป็นการใส่ใจทรัพย์ในส่วนที่เรียกว่าเป็นประโยชน์อันหนึ่งคือกัน เรียกพระเจ้าพระสงฆ์เรียกผู้มีศีลมีธรรมทั้งหลายตามกำลังตามโอกาสของเฮาคนว่าตามฐานะของเฮานะว่ายังไงตัวนี้สำคัญได้ตามฐานะนี่ การเฮ็ดบ่ถึกตามฐานะหรือว่าบ่เหมาะสมแก่ฐานะก็ลำบากหลาย ตามฐานะจังไดเพิ่นว่าการเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าการ ทำบุญก็ว่าได้การทำบุญทำตามฐานะ คันเฮามีจักล้านหนึ่งซะมีเงินจักล้านหนึ่งให้หาทำเลยจักแสนหนึ่ง <laughs> ทำเท่าไรก็ทำนะให้ว่าก็ทำบุญกันเป็นเป็นงบประมาณว่าเพิ่นว่าจังสมฐานะ มีล้านหนึ่งท่านสิบบาทมันก็บ่สมฐานะได้ ก็เอิ้นว่าขี้ถี่อยู่นะ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าว่าอาตมาได้ฟังเออก็แปลกไปเว้าเนี่ยเดี๋ยวว่าบ่เคยได้ยินว่าท่านบ่สมฐานะว่าซั่น ถ้าคนได้รวยมีล้านหนึ่งต้องท่านแสนหนึ่งเพิ่นว่า ท่านใส่กระทะคันมีแสนหนึ่งท่านหมื่นหนึ่งเพิ่นว่า ถ้ามีหมื่นหนึ่งท่านพันหนึ่ง ถ้ามีพันหนึ่งท่านร้อยหนึ่งถ้ามีร้อยหนึ่งท่านสิบบาท ถ้ามีสิบบาทท่านบาทเดียวก็ได้เพิ่นว่า นี่ก็เรียกว่าท่านตามฐานะท่านสมฐานะมันจังสิบ่เป็นที่ติดเตือนบ่เป็นที่เดือดร้อนแก่อ่าเรียกว่าติฉินินทาของคนทั้งหลายเพิ่นว่า ฟังเออก็คือๆอยู่เด้คันบ่สมฐานะนี่เขาก็ว่าเฮาแล้วนะคนก็ว่าเฮาเฮาก็ติเตียนเจ้าของได้หรือว่าใจเฮาก็บ่บ่สำบายคือกันคือเรามีความตนีของงำอยู่เพิ่นว่า นี่เป็นลักษณะการใส่ใจทรัพย์ที่เป็นเพิ่นว่าแต่ว่าส่วนต่อไปเขาเอิ้นว่า อุทิศบุญให้แก่แก่บุพการีชนที่จากเฮาไปแล้ว เฮามีพ่อมีแม่ปู่มีย่ามีตามียายทั้งหลายที่เกิดมาก่อนเฮาเพิ่นมีคุณกับเฮา ไอ้จากเฮาไปเฮามาระลึกถึงเพิ่นนะตัวนี้ก็สำคัญในบางเทื่อบางครั้งบางคราวเกิดมาก่อนแต่ว่าบ่ได้ทำบุญทำกุศลไว้พอสู้ตายไป ตายไปแล้วบุญบ่หลายบุญบ่พอไปตกทุกข์ได้ยากอยู่ในภพในภูมิอันใดอันหนึ่งมาล่อ ล่อลูกล่อหลาน จะ ทำบุญให้ ทำบุญหาตั้งแต่ทำบุญทำบุญก็บ่ได้ให้เพิ่นทำบุญก็บ่ได้เอิ้นหาเพิ่น ตั้งเทื่อก็บ่ได้รับก็มีตั้งเทื่อก็ได้เห็นบ่คือเรื่องราวของพี่น้องพระเจ้าพิมพิสารนะได้ทำบาปทำกรรมไว้ในภพก่อนชาติก่อนตายไป ตกค้างอยู่ในภพภูมิมันเป็นทุกข์นะหลายภพหลายชาติ นะพระเจ้าพิมพิสาร ได้ทำบุญแล้วบ่ได้อุทิศให้แก่พวกญาติเหล่านั้นมาล่อหวังว่าจะได้รับ ส่วนบุญเพิ่นบ่ได้ว่าจังใด บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ขอให้ถึงแก่ข้าพเจ้าผู้เดียวว่าซั่น บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเลยพวกญาติเสียใจหลายมารอเสียใจหลาย บ่ได้รับส่วนบุญนิมนต์พระเจ้าเป็นประธานตกกลางคืนมากวนถอนตัว มาห้องโหยหวนว่าซั่นนั่นเดี๋ยวก็มาแสดงภาพให้เป็นตาย้านเสียงเป็นตาย้านแปลกๆว่าห้องเสียงเป็นตาย้าน พวกญาติพระเจ้าพิมพิสารเพิ่นว่าเพราะว่าบ่ได้อุทิศบุญให้บ่ได้อุทิศบุญหา จังว่าในมื้อนี้อุทิศให้อย่างนี้แต่ว่าจะถือซื่อหรือบ่ถือเด้อ ผู้พาว่าว่าว่าผิดว่าถูกตั้งแต่กะอ่าถือรู้จักแล้วว่าแต่ว่าตัวสำคัญเด้นี่ก็ได้ซ้ำว่าจาหน้าซองนี่ส่งจดหมายบ่ถูกหม่องก็มีเด้จาหน้าซองบ่ชัดเจนจักเป็นให้ผู้ใดน้อบัดว่า เออเพราะนั้นผู้เว้าต้องให้มันชัดเจนนำเด้ทายกเฮาก็ได้ เออจักเป็นให้เฮาหรือบ่ให้น้อปฏิบัติบ่กล่าวก็มีเลย เออนี่ก็ได้ แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของเฮานะให้ไปเพิ่นว่าเป็นการระลึกถึงนะเป็นการใส่ใจทรัพย์ที่ถูกต้อง ตามหลักของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งส่วนที่หนึ่งเลี้ยงเจ้าของส่วนที่สองเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ส่วนที่สามเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องส่วนที่สี่ เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกส่วนที่ห้าเลี้ยงคนงานคนใช้ ส่วนที่หกบริจาคทานในสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ลักษณะนี้ชื่อว่าเป็นคนฉลาดในการใส่ใจทรัพย์ทรัพย์นั้นสิบ่บ่เสียหายไปโดยที่บ่มีประโยชน์ มันสิกลายไปเป็นหยังกลายเป็นอริยทรัพย์บัดนี้เพิ่นว่า ทรัพย์สมบัติภายนอกที่เฮาหามาได้เลี้ยงเฮาได้อยู่ประมาณร้อยปี บ่เกินร้อยปีดอกนะได้ใช้ได้อาศัยอยู่ประมาณร้อยปีเท่านั้นล่ะมีหน่อยมีหลายก็ได้ใช้อยู่ประมาณนั้นล่ะ หลังจากนั้นไปบาดนี้ต้องลาจากโลกนี้ไปต้องทิ่มไปบ่นะทรัพย์สมบัติเขาของเงินทองทั้งหลายที่เฮาหามาได้ต้องตกเป็นของผู้อยู่เบื้องหลังบัด เข้าไปแต่จิตวิญญาณ แต่ว่าคันผู้ใดได้เอาทรัพย์สมบัติที่เฮามีอยู่ในปัจจุบันคือจังซี่ล่ะคือพ่อออกเปียกกับโยมในบ้านเพิ่นนี่ล่ะ ได้แปลสภาพนะเอาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มาแปลสภาพให้กลายเป็นหยังกลายเป็นอริยทรัพย์เพิ่นว่า อริยทรัพย์นี่เป็นทรัพย์พิเศษ เป็นทรัพย์พิเศษที่มีความมั่นคงแก่ผู้เฮ็ดแก่ผู้หามาได้ อริยทรัพย์นี่ไฟบ่สามารถจะไหม้ได้ น้ำบ่สามารถจะท่วมได้ โจรบ่สามารถจะปล้นได้ ญาติพี่น้องบ่สามารถจะมาแย่งของเฮาได้หรือผู้ใดบ่สามารถจะแย่งของกันและกันได้ผู้ใดมีนะเป็นของพิเศษอยู่ใสอยู่ในใจของเฮา คือจังซี่ล่ะ อืมชื่อว่าเฮามาเสริมทรัพย์ชื่อว่าเฮามาเสริมอริยทรัพย์ได้นี่ ปกติเพิ่นก็มีศรัทธาอยู่แล้วล่ะคือโยมโยมเปียกกับโยมอนกนี่นะ ปกติก็หาเลาะทำบุญวัดนั่นแน่วัดนี่แน่ไก่แน่ไก่แน่ไปตลอดนะ นี่เป็นการสะสมอริยทรัพย์เด้ สิ่งเหล่านี้มันสิอยู่ในใจเฮาแม่นว่าเฮาเสียทรัพย์สมบัติภายนอกไปแต่ว่าอันนึงที่ยังอยู่คือความรู้สึก ความรู้สึกที่ดีๆที่เฮาทำไว้แต่ละจุดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนโดยการให้ในส่วนต่างๆมันสิอยู่ในใจเฮาคนมีศรัทธา อริยทรัพย์เป็นนามธรรมแต่ว่าเป็นของที่ควรส่งเสริมเป็นควรเป็นของที่ควรเสริมไว้คือศรัทธามีศรัทธาในการให้ทาน มีศรัทธาในการรักษาศีลจังซี่นะ นี่เป็นอริยทรัพย์เพิ่นว่าบางครั้งบางคราวเพิ่นก็ไปรักษาศีลได้คือจังซี่ล่ะ ได้ยินข่าวว่าไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดห้วยไผ่แน่อยู่วัดนั้นแน่วัดนี้แน่ก็ดีเด้ เป็นโอกาสหาโอกาสให้เจ้าของเป็นการสะสมอริยทรัพย์ ไปเฮ็ดจังซั่นน่ะดีเด้ธรรมสันดาเป็นคนทุกข์คนว่า มีศีลนะแล้วมีความละอายต่อความชั่วมีความกลัวต่อบาป แล้วก็สนใจในการฟังเทศน์ฟังธรรมนำศึกษานะศึกษาธรรมคำสอนของพระเจ้า เอ่อนี่เป็นอริยทรัพย์เป็นคนใฝ่ใจสนใจในในส่วนนั้นพวกเราทั้งหลาย เก็บข้อมูลในส่วนธรรมะธัมโมต่างๆไว้ในใจไว้ได้หลายต่อไป ต่อไปนี่ร่างกายเฮาบ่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 อยู่คือเก่าได้หูเฮาสิหนวกต่อไป เมื่อหูหนวกแล้วบัดนี้เว้าหยังก็บ่ได้ยินดอกบัดนี้แต่คันเฮาเคยเอาหูเฮามาฟังนะไปฟังเทศน์ฟังธรรมไว้ ข้อมูลเหล่านี้มันอยู่ในใจของเฮาบัด เป็นสิ่งที่บ่ลบบ่เลื่อนได้ฟังอยู่หั่นล่ะเป็นความเห็นที่ถูกต้องนะเป็นความเห็นที่ถูกต้องมันว่านี่เป็นเป็นอริยทรัพย์อันหนึ่ง อันนึงก็คือการมีการเสียสละนะมีการเสียสละเสียสละอย่างเสียสละทรัพย์สมบัติภายนอกก็แม่นเสียสละความรู้สึก เป็นคนบ่ขัดบ่ตนีความรู้สึกที่บ่ดีที่มีอยู่ในใจความรู้สึกอิจฉาพยาบาทความรู้สึกจองกรรมจองเวรความรู้สึกมุ่งร้ายต่อบุคคลที่มาทำกับเฮาในอดีตที่ผ่านมา บางคนกี่ที่กี่ทีใดทั้งเถื่อเขามาเฮ็ดเขามาเฮ็ดกับเฮาไว้แต่ยามใดมันยังจำบ่ลืมเลย อ่ามันเฮ็ดบ่ดีกับเฮาสั่งสั่งเขานะเก็บความรู้สึกสั่งไว้ในใจได้หลายทุกข์ได้นั่น บ่สำบายเลยแต่ว่าเพิ่นว่าเสียสละออกไปอารมณ์อันใดที่มันเฮ็ดให้ใจเฮาขุ่นเฮาหมองเฮามัว พยายามจะไประลึกถึงมันนะ อ่าปล่อยไปปล่อยไปเมื่อคิดถึงก็ปล่อยไปอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจอย่าไปปรุงไปแต่งมันดูมันที่ใจเราเศร้าหมอง เมื่อใจเศร้าหมองแล้วสิ่งบ่ดีทั้งนั้นก็ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้บัด เป็นจังไว้เสียสละออกไปเคยเครียดบ่ได้ก็ปล่อยไปเคยสั่งบ่ได้ก็เครียดปล่อยไป ความอิจฉาพยาบาทก็มีก็ปล่อยไปอย่าไว้ในใจเรานะเป็นเป็นสิ่งที่ดีเลยบ่ได้ได้เป็นคนรวย นี่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าปัญญาวันปัญญา ปัญญาคือจังได สะสมปัญญาปัญญาก็คือจังหนึ่งเกิดขึ้นจากการฟัง เกิดขึ้นจากการ เรียกว่าการอ่านการฟังหรือว่าการเอามาไตรตรองการเอามาพิจารณานี่ว่าเป็นบ่อเกิดของปัญญา เมื่อปัญญาเกิดเกิดจากการภาวนาก็แม่นการภาวนา การภาวนาน่ะก็บ่มีหยังหลายดอกก็คือให้เป็นคนที่มีสติรู้อยู่ในเจ้าของได้หลายนะอยู่ในการกระทำอยู่ในคำที่เว้าอยู่ในความรู้สึกนึกคิดต่างๆให้มีสติอยู่กับปัจจุบันได้หลาย เมื่อยังเกิดขึ้นก็ให้รู้จักคิดรู้จักอ่านพิจารณาในลักษณะที่ว่า เป็นของที่บ่แน่นอนนะแม้สิดีปานใดหรือว่าชั่วปานใดหรือว่าสุขปานใดทุกข์ปานใดก็ตาม ให้มองในแง่ที่ว่ามันเป็นของที่บ่อยู่สั่นตลอดไปดอกบ่เคยดีตลอดบ่เคยชั่วตลอดบ่เคยสุขตลอดบ่เคยทุกข์ตลอดมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เฮาสิบ่ไปยึดมั่นถือมั่นกับอิหยังทั้งนั้นในความรู้สึกทำใจไว้แนวนั้นนะ อ่าแล้วก็เห็นว่าสิ่งทั้งหลายมีมีคุณแล้วก็มีโทษ อ่าบ่มีแต่คุณอย่างเดียวบ่มีโทษอย่างเดียวมีคุณมีโทษเฮาสิบ่ไปยึดมั่นถือมั่นในส่วนนั้น แล้วก็จะคิดว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเฮาบ่สามารถจะบังคับบัญชาได้ มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เฮาสิบ่มั่นหมายในส่วนใดนะรู้จักสิ่งเหล่านั้นเพิ่นว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะหรือว่าฮู้ ฮู้อนิจจังทุกขังอนัตตาว่ามันมีอยู่ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คันใจเฮามีหลักคิดในลักษณะนั้นเฮาสิบ่ค่อยยึดมั่นถือมั่นอิหยังหลายสิเป็นคนที่มีความฉลาดในการดำเนินชีวิต นี่เขาเรียกว่าอริยทรัพย์เจ็ดประการนะ คือหนึ่งมีศรัทธาสองมีศีลสามมีหิริสี่มีโอตตัปปะห้ามีการยินได้ฟังหกมีการเสียสละเจ็ดมีปัญญา ในมื้อนี้ชื่อว่าพวกเขาทั้งหลายนะที่ได้มาร่วมนะมาร่วมงานชื่อว่า ได้มาสะสมอริยทรัพย์ใส่จิตใจของเฮาแต่ละคนแต่ละคนนะสิ่งเหล่านี้ล่ะจะเป็นเครื่องอาศัยของจิตวิญญาณของเฮา เมื่อเฮาหมดลมหายใจไปเฮาต้องเดินทางไปสู่ภพภูมิต่างๆสิ่งอาศัยของจิตวิญญาณคืออริยทรัพย์ทั้งหลายที่พาเฮาไปบัด ถ้าเฮามีอริยทรัพย์หลายเฮาสามารถเลือกไปในภพภูมิที่ดีได้ คล้ายๆก็ว่าเฮามีเงินมีทองหลายสิเดินทางไปไสก็สะดวกเลยในโลกนี้ ในโลกของจิตวิญญาณคือกันเมื่อออกจากโลกนี้ไปสิ่งที่อาศัยของจิตวิญญาณคืออริยทรัพย์ ที่นำเฮาไปนะเฮามีหน่อยมีหลายตัวนี้แหละจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้จิตวิญญาณของเฮาเดินทางไปเกิดอีก จนกว่าจะถึงจุดสำคัญหรือว่าถึงจุดสุดท้ายคือการพ้นทุกข์เป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายเพราะนั้นในมื้อนี้นะในมื้อนี้โอกาสที่โยมเปียกกับโยมนกนี่เพิ่นได้จัดทำบุญฉลองหรือว่าทำบุญเสริมเติมบารมีให้แก่เจ้าของให้แก่ร่างของเจ้าของอาตมาในฐานะเป็นประธานสงฆ์นะครับ ขออนุโมทนาสาธุในจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเฮาทั้งหลายขอให้บุญกุศลอันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัย ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเพราะนั้นในท้ายที่สุดนะก่อนจะจบอนุโมทนาในวันนี้ขอตั้งจิตดวงดีผ่องใส ให้ญาติโยมเบิกบานสำราญใจคิดสิ่งใดให้สมหวังดังใจปองจะค้าขายขอให้รวยรวยรวยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะหากมีแฟนก็หักกันสมประสงค์ความทุกโศกโรคร้ายคลายลงชีวิตจงสุขสดชื่นทุกคืนวันเทิน อืมต่อไปละพรเนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา
ปิโยวิวัชชันตุ
ตาปโรโค วินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ชาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังอคัตตเวปัสสนานัง
อาคังคัมมังวิชานาตัง
อาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนเยอนุตตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังบุญญาเขเตอนุตตเร อาคาสมิงทานังทาตตังอาคังบุญญังปวัตตเต อาคังอายุจวันโนจายโสจิติสุขังพลังอากาสะทาทาเมธาวิยากาธัมมาสมาหิโต เทวภูโตมนุโสวะอาคาปโตปโมทติติอายุโทปรโตติโร
อานาโตปฏิ
อานาโท โสกาสะทาทาเมธาวิสุขังโสอธิคาจติ อายุงทัตถวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีกายุยัสสวะหุนติยัตถายทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพ
เทวตา